วันนี้ก็ วันที่ 19 ตุลาคม ผ่านมาแล้ว 23 วันเจ้าบุญรอดของเราก็ตัวโตแล้ว ตอนนี้เริ่มจิกอาหารกินได้แล้ว เริ่มกระพือปีกแล้ว ตอนนี้บุญรอดของเรา ก็เป็นลูกนกสีเทา หรือสีบลู อายุ 23 วัน ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แข็งแรงเต็มวัย ครับ เจ้าบุญรอด เจ้าไข่ใบที่สอง สมบูรณ์แข็งแรงดี ดูใกล้ๆนะ โอเค พ่อนก เจ้าบุญรอดก็เริ่มกินอาหารเองละ เริ่มจิกกินเอง แต่ก็พ่อนกกับแม่นกก็ยังคงป้อนอยู่ นี่ก็เริ่มจิกกินเองละ บุญรอดอายุ 23 วันก็ลงมาเดินเล่นที่พื้นกรง บุญรอดก็พยายาม เรียนรู้สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่บุญรอดจะต้องเรียนรู้ หลังจากอยู่แต่บนชั้นมานาน 20 กว่าวัน นี่บุญรอดก็ลงมาที่พื้นกรงเป็นครั้งแรก เริ่มเดินสำรวจแล้วก็จิกนั่นนี่ไปเรื่อย เดินนะ แล้วกุ๊กไก่ก็พยายาม เฝ้ามองบุญรอดอยู่ คงจะอยากเข้ามาจิกบุญรอด ชะเง้อมองขึ้นไปข้างบน ไปเห็นพ่อกับแม่อยู่ข้างบน เฮ้ยอยากจะขึ้นวะเฮ้ย บุญรอดอยากจะขึ้นข้างบนนะแต่ขึ้นไม่เป็นกระโดดไม่เป็น ทำท่าเหมือนอยากจะขึ้นข้างบน บุญรอดยืดเส้น อันน่ะลงมาแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้ คงอยากเห็นบุญรอดใกล้ๆ พ่อบุญรอดลงมาดู พ่อบุญรอด ปีนขึ้นไปซะละ บุญรอดเห็นพ่ออยู่ข้างบนคงอยากจะขึ้นไปอะแต่บินไม่เป็น อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ พยายามจะบินเฮ้ย ไม่เป็นไม่เป็น ลูกบุญรอดพยายามจะบินบินไม่ขึ้น อยากจะบินขึ้นมาข้างบนนั้นน่ะ ทำท่าจะบินนะ เจ้าบุญรอด บุญรอดพยายาม ศึกษาสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ <laughs> สนใจกล้องนะเนี่ย ทำท่าจะบินแล้วบุญรอดทำท่าจะบิน พยายามจะ อยากจะขึ้นกลับไปข้างบน แต่จะขึ้นยังไงดี บุญรอดในวัย 23 วันก็ ลงมาสำรวจพื้นครั้งแรกก็รู้สึกพะวักพะวงนิดหน่อย ทำไงดี นี่แม่ของบุญรอดก็พยายาม จะลงมากระตุ้นความสนใจให้กับบุญรอด พ่อบุญรอดกระพือปีกข้างบนบุญรอดทำไงดี บุญรอดจะทำยังไงดีอ้าวเจ้า ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ทำไงดีบุญรอด จะกลับขึ้นไปได้ยังไงดีบุญรอด จะกลับขึ้นไปได้ยังไงดี <laughs> อายุ 23 วันไม่มีทางแน่นอน ไม่มีทางแน่นอน ทำไงดีทำไงดี คงต้องช่วยบุญรอดหน่อยแล้วล่ะดูท่าทางบุญรอดอยากจะกลับขึ้นไปหาพ่อหาแม่ละ มาบุญรอดมา มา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  มา นี่ขึ้นไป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 โอ้โหโอเค ได้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเค อยู่บนนั้นรู้สึกจะอบอุ่นกว่าครับ เป็นที่เกิดของบุญรอด